โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็รู้แน่ว่าผมมา เกมอะไร วันนี้ได้โทรศัพท์ใหม่นะ มันก็น่าจะรองรับอยู่ เข้าไปเลย Ark Survival Evolved on mobile นะ เสียงอาจจะสะท้อนนะครับ แต่ผมอยู่ในห้องคอมไง ขี้เกียจเปิดหน้าต่างไปเจอกับฝูงชนนะครับ เอาง่ายๆคือผมไม่พูดดีกว่า อันนี้เรื่องส่วนตัว ขี้เกียจเปิดหน้าต่างไปเจอกับแขกผู้ไม่ได้รับเชิญนะครับ เป็นคนนะ เป็นคนนั่นแหละ คนที่ไม่ถูกกันมั้ง โอ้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 แหลก มันก็ไม่แหลกมาก ไม่แหลกมาก ไม่แหลกเลยสักนิด ไม่แหลกมาก ไม่แหลกเลย ไม่แหลก ไม่แหลกนะ แป๊บนึงนะ โอ้โห กูปรับผิดหรือเปล่าเนี่ย พามหวยได้ไหม เฮ้ย มันไม่ ประมาณกลางๆไป โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะเรื่อง God Mode นะ พอดีผมเล่นมานานมาก ก็จะสอนนะ ก็ขายเครื่อง อ้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ ผมปิดไว้ ของเต็มนะ ก็เลยเดิน อ้าว มึงเดินได้เฉย เดินได้เฉย ฮัลโหล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันบั๊กใช่ไหม มันเดินได้ ก็คือมันรับน้ำหนักผมไหวมั้ง โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาสอนนะใช้ God Mode อ่ะ อันดับแรก โอ้ยหายเลย เราก็ไปเติม God Mode ก่อนนะครับ 450 ปัจจุบันนะ สมัยก่อน 500 บาท ผมก็เติมมาแล้ว แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยคือ invisible นะครับ ศัตรูจะตีเราไม่เข้านะครับ ส่วนนี้ก็คือ infinity state นะครับ ก็จะเป็นแบบเราแบบข้าวไม่ลด น้ำไม่ลด instant crafting ก็คือแบบคราฟเร็วนะครับ infinity ammo กระสุนไม่มีวันหมด Midnight ก็ อันนี้ผมอาจจะอ่านฟิลไม่ดี ไม่ถูกนะ ส่งอะไรไม่มีนะ อ่ะ นะครับ มันจะกดเข้ากระเป๋าทำเบื้อกอะไร ส่วนอันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้อันไอ Advanced Day เนี่ยแบบตอนคืนนะ ปรับได้ เออ เดี๋ยวให้ดู ตอนคืนจริงๆมันมืดนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ อ่ะ เนี่ย เห็นไหม เอา Midnight ออก ปกตินะ โอเค ปรับเป็นตอนกลางวันดีกว่า ผมไม่ถนัดนะครับ ส่วนนี้ teleport ผมจะไม่กดเลย มันจะพาวาร์ปเราไปสุ่มนะครับ ส่วนนี้ kill target คือชิบหาย อันนี้คือเพิ่ม speed นะ ที่ผมปรับเนี่ย 100 เนี่ย speed 100 เนี่ย ส่วนอันนี้ level up self ก็คือทำให้เรา level up นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราเอาไปเล็งที่สัตว์เนี่ย ให้มันขึ้นสีเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันจะกลายเป็น target นะครับ เออ มันก็จะอัพสัตว์นะ อัพเวลสัตว์ แต่ก็ต้องนี่ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปทดลองกับไอ้นู่นนะ kill target เราจะไม่ใช่ใส่ไดโนเสาร์ใจดี แต่มันก็เยอะเกินแถวนี้ แล้วก็ไม่ฆ่ามันนะ เพราะทำบุญรักลูกนะ โอเคนะครับ โอ้โหไอเจลงคลิปใหม่ โบโบไอเจโทรมาหากูเดี๋ยวผมโทรไปหามันก่อนนะครับ จะได้คุยด้วย ผมเหงาด้วยชีวิตนี้ หยอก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 ไม่ได้ไอเจเจทีวีนะครับช่องเพื่อนผมนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ JJTV ที่พยายามจะโปรโมทช่องผมนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบพระคุณนะขอเข้าแชทแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้มึงจะเข้า mod Minecraft ทำเบือกอะไรล่ะเพื่อน ขอร้องนะเพื่อน อย่าเพิ่งเข้า mod Minecraft นะเพื่อน ขอร้อง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ่ะเดี๋ยวโทรไปหามันก่อน น่าจะถ่ายคลิปเสร็จแล้วมั้งมันลงคลิปใหม่ นะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ตอนนี้ก็ไอเจเจ ตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่นะ เราถ่ายเครื่องหนึ่งรับไหวอยู่ ถ่าย ark suvival นะเจคราวนี้ อ่ะ JJTV เจเจจากช่อง JJTV นะครับ แนะนำตัวหน่อย ฮู้แนะนำตัวเพื่อน เอ็งขี้อายเหรอเจ โอเค เป็นไรเนี่ย อันนี้ kill target นะครับ ถ้าเรากดใส่มันก็จะตายนะครับอย่างนี้แหละก็จะซอเดสอะเจ เดี๋ยวทำไมเองไม่ ฮัลโหลเจ
อะไร
อ่ะ แนะนำตัวหน่อย เราถ่ายช่องอยู่ จากช่อง JJTV เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมครับจากช่อง JJTV เนาะ
ไปละบ๊ายบาย ไปละ
เฮ้ย ใจเย็นโธ่อ้าว มันไม่อยากออกนะมันไม่อยากออกคลิปนะครับ เป็นอะไรของมันวะเนี่ยวันนี้ โอเคนะ ชีวิตนี่นะครับท่านผู้ชมนะนี่ก็ speed นี่ก็ hide UI เนี่ย ก็คือมันจะทำให้ทุกสิ่งเนี่ยมันหายไปเลยนะ มันจะไม่โชว์เลยก็ถึงขั้นแบบ เราต้องออกเกมเข้าใหม่ครับ ก็คือไอ้พวกแท็กพวกเนี้ยเนี่ย hotbar อะไรพวกเนี้ย เข้าใจไหมครับ มันจะหายไปเลย แล้วก็ไอ้ปุ่มกระโดดปุ่มยิงอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ปรับมันก็ต้องกดตรงหน้าจออื่นเอานะครับ มันจะสอนตั้งแต่เริ่มเกมแหละ อันนี้ Heal L เนี่ยก็คือทำให้เลือดของเราหรือคนนั้นอะที่เป็นสีเขียวแล้วอะเยอะขึ้นนะครับ ส่วนอย่างอื่นผมก็ไม่รู้ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือก็อะไรอะรู้ทุกอย่างเรียนทุกอย่างอะเออแบบไม่ต้องมานั่งกดอะเออนะครับ ผมไม่ต้องมานั่งกดเลย ส่วนไอ้นี่อ่ะผมจะทดลองกับตัวนี้ก็แล้วกันเพราะมันไม่ใช่เรื่องการฆ่าอันสุดท้ายเนี่ย ที่จาก Event Day เนี่ยก็คือทำเปลี่ยนสีสัตว์ครับแม่อ่ะขี้สัตว์ เก็บไว้ มีประโยชน์ ถ้าท่านผู้ชมโอ้โหขี้สัตว์เยอะเลย ท่านผู้ชมถามว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ ตอบไปเลยว่า มีครับ เอาไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้ แต่ผมทำปุ๋ยไม่เป็นนะผมจับเมกาโลดอนอะไรพวกนี้ได้แล้ว จับโดโดเต็มท่านผู้ชม ข้างบนนั้นเป็นลิฟต์นะคะเดี๋ยวค่อยรีวิว โอ้โหโอ้ บอกเลยมันเดินไกล ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ได้ขี้มา2ก้อน ขอโทษนะครับ ถ้าสมมติใครกินข้าวอยู่นะครับ ก็ปิดคลิปนี้ไปตามใจตามสบายของท่านผู้ชมได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็ตามสบายเลยครับ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าอะไรท่านผู้ชมครับ นะท่านผู้ชมอยากปิดก็ปิดได้เลยนะครับ ผมไม่ว่าอะไร แต่ขอ ท่านผู้ชมดูจนจบไปเลยครับ แต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมกินข้าวอยู่เดี๋ยวค่อยมาดูที่หลังก็ได้ครับอาจจะพูดถึง อุจจาระสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งปุ๋ยหมด ปุ๋ยตรงนี้หมด โอเคตรงนี้ก็ไม่มี แต่มีอยู่ต้นหนึ่งที่เต็มเลย อ้าวมันหมดแล้วเหรอ ไอ้นี่มันโอเคพอดีเลย พอดีก็แย่แล้วสิ พอดีก็แย่แล้วใช่ป่าวะก็พอดีมั้ง มาดูก่อนอ่ะพอดีพอดี พอดีพอดีพอดีอ่ะยัดเข้าไป เรียบร้อยครับท่านผู้ชมก็มีหนึ่งท่อนะครับก็ได้ทำสำเร็จ โอเคครับท่านผู้ชม ก็สรุปก็คือไอ้ต้นนี้มันคือมะนาว ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครับผมกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ไป ช่างมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ไปคุยมา ผมไปบอกทางบ้านมาว่าผมจะทำช่องนะก็ อย่าเพิ่งเรียกผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิฟต์ easy ผมจะกดอีกทีแต่ไม่อยากเพิ่ง มันก็จริงๆครับมันผมกวนอย่างเงี้ยเลยนะครับ ส่วนอันนี้มันบั๊กนะมันผ่านทางหลังคาได้ผมเลยทำหลังคาบนเกาะเป็นนี่ครับ ผมเป็นผี เฮ้ยมันทะลุ ผีเกมมิ่งว่ะ โอเคมีไข่โดโด้ หลบหลบหลบไม่จะเอาขี้ผมทำไมอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะสอนจับไดโนเสาร์ใน EP หน้านะ วันนี้ก็อาจจะมี2คลิปนะที่ spoil ดิโลไข่ดิโลไข่ดิโล อุ้ย เราทำคลิปเบิ้ลนะครับก็เลยช่วงนี้ก็เลยปิดพักเยอะหน่อย มันเป็นเออัดกันหรือไงวะเนี่ย คุณดิโลเองขึ้นมาอยู่บนลิฟต์กับเขาด้วยเหรอ ฮะ อย่าเพิ่งขึ้นลิฟต์ ลิฟต์มันกวน กวนประสาทอย่างเงี้ยเลยครับจะพูดกวนส้นตีนก็ไม่ได้ ไม่ดีนะครับ มันจะเป็นสุขลักษณะที่ไม่ดีสำหรับช่องนี้นะครับท่านผู้ชม แต่คืออรรถรสในการรับชมของท่านผู้ชมแต่ว่าผมจะไม่พูดนะครับ โอ้โห ขี้เต็มเลย พูดอีกแล้ว ก็แนะนำให้ปิดคลิปไปเลยนะครับ ถ้าสมมติใครมันกินข้าวอยู่นะครับ ไม่งั้นขี้ท่านผู้ชมจะได้คิดถึงขี้เพราะผมพูดถึงขี้เยอะเพราะพวกนี้มันขี้นะครับผมก็ต้องทำปุ๋ย โอ้แล้วขี้เต็มพื้นเลยเนี่ย บ้าแล้ว บ้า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 อย่างยิ่งเลยขี้ลอยได้ไข่ลอยได้ เฮ้ยสุดยอดผีหลอก ผีหลอกผมแล้วนะ ผีหลอกกูแล้วนี่ โอ้โหขี้ลอยได้ครับท่านผู้ชม ขี้ลอยได้ไข่ก็ลอยได้เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเรือมันร่วงมาวะ yellow egg เต็มพื้นเลย แล้วก็ small flesh ขี้ก้อนเล็ก ใช่ small flesh หรือ medium flesh ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้นี่มันอยู่นี่ก่อน ยังอัดอยู่ใช่ไหม ใช่มันคงยังอัดอยู่เลยใช่จะพึ่งถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ไม่เปิด มาวะ เฮียชิบหาย โอเคเปิดกล้องนะครับ โอเคขอเปลี่ยนแป๊บนึง โอเคมันบั๊กนิดหนึ่งนะครับ โอเคไป โอ้ ขออภัยครับผม แต่ผมไม่ควรเปิดกล้องนะมันไม่ถนัดเลย ขออนุญาตครับแป๊บนึง ชีวิต โอ้ปิดกล้องสิฮัลโหล กล้องปิด มันเกะกะอ้าวเอาแล้วชีวิตตู้เอามาแล้ว มาว่ะ ชีวิตบั๊กไปแล้วบั๊กไปแล้วบั๊กแล้วบั๊กแล้ว ใช่ปิดแล้วปิดแล้ว โอ้แล้วมันบั๊กรัวๆเลยเนี่ยท่านผู้ชม มันบั๊กรัวๆบั๊กรัวๆครับ ย้ำครับบั๊กรัวๆใช่มันบั๊กรัวๆครับใช่มันบั๊ก มันบั๊กอยากของบั๊กของบั๊กของบั๊กนะครับ โอเคมันเอามาไว้ฝั่งนั้นแต่ผมถนัดเอาไปไว้ฝั่งขวาว่ะ มันก็บั๊กอยู่กลางหน้าจออย่างเงี้ยแหละ จะบ้าตาย ลงลิฟต์สิฮัลโหล ลิฟต์มันลงไม่ทันใจนะครับเราก็ต้องลงแบบนี้ปรับ ผมเคย กระโดดลงมาแล้วก็เจ็บครับ มันเจ็บอยู่แล้วล่ะ นะผมไม่ใช่มือใหม่ผมเล่นมา 2-3 ปีแล้ว ark survival เนี่ย ผมว่าคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระคลิปนี้ ก็จะรีวิวอะไรมาเนี่ย เอานะครับโอ้ยใจหายใจคว่ำนึกว่าไอ้นี่มันหาย โอ้ยอย่าหยุดอัดก็พอครับ โอ้ ขอบคุณ คือผมได้บอกแล้วนะครับทางตัวเกมเนี่ยเขาได้ตัดโฆษณาออกไปแล้วนะโฆษณานะครับ เขาได้ตัดออกไปแล้วเพราะว่ามันน่ารำคาญมั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ใช่ผู้พัฒนาเกมครับ ถ้าเราเข้ากันใจกันตรงกันโอเค ก็คงจะเข้าใจกันนะครับ เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปนะ ชีวิตมันลืมอีกละ ไอคนนี้นี่เป็นโอ้ชีวิต มันลืมตลอดอะ ผมชอบลืมว่าผมพูดอะไรไปแล้วพูดเกี่ยวกับอะไรอยู่ พอผมพูดไปเพลินๆเนี่ย กล่อมนอนได้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็คิดที่จะไป เดี๋ยวนะ ผมคิดจะทำอะไรนะครับ ใช่ผมคิดที่จะทำอะไร ไม่รู้ครับตอนนี้ ไม่รู้อย่างยิ่ง นะครับ ผมยังอยากรู้อยู่ว่าผมจะไปทำอะไรต่อ ถึงกับเกาหัว <laughs> โอ้โห นั่งหาวกันเลยทีเดียว วันนี้ผมก็จะมาสอนเชื่องไอ้ตัวนี้ดีไหมมันไม่บอกอะว่าใช้อะไรเชื่อง ก็ช่างมันกันละกันครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะ วนไปวนมานะอย่างเงี้ยแหละ เล่นพิเรนประชดโธ่ ใครเขาจะไปเล่นอย่างนั้นโอ้โอ้โอ้ โอ้แล้วคืนนี้เราบ่อยนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ผมลืมไปผมจับเสือมา มาลูกแรปเตอร์บอกช่วยขี่ผมหน่อยเลย แรปเตอร์บอกลาของช่องเลยไม่ขี่กูหน่อยเลย จะเหยียบกับดัก หายกับดักทำงานเหรอไม่ใช่ ตกใจ ตาฝาดครับเมื่อกี้ ขอโทษขอผิด ก็ดีละ ยังไม่ได้กด ชิบหาย มันกระโจนเข้าหน้าโดโด้ ไหนๆก็ไหนๆละ วันนี้พาแรปเตอร์ไปไฟดีกว่านะ มันอยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้เป็นท่ากระโจนนะต้องเลื่อนลงนะ ผมไปหาก่อนเอาแรปเตอร์มาไฟเดี๋ยวจับตัวนี้ดีกว่าจับตัวนี้จับตัวนี้ แรปเตอร์รออยู่นี่นะ ไอ้น้องชาย อะไรนี่ มันใช้อะไร tame อ่ะ มันบอก need food to tame แล้วใช้อะไร tame เพื่อน ฮัลโหล ใช้อะไร tame มะนาวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเอามะนาวไปเก็บใส่ตู้เย็นก่อนเพราะมันก็ยากเหมือนกันนะครับ โอเค เก็บอัดไปได้กี่นาทีแล้วเนี่ย คลิปอัดไป16 นาทีแล้วเหรอป่านี้ อ่ะเราเอาสัก20 นาทีดีไหมเดี๋ยวก็ใกล้จบคลิปแล้วนะครับดูทนดูไปสักนิดหนึ่งนะครับประมาณ20 นาที มั้งมั้งนะมีมั้งด้วย อย่าเพิ่งซีโอบักโหลด ไม่ได้บักสิ เพิ่งลงน้ำ ผมลืมไปไม่ใช่ไมน์คราฟที่จะขี่ม้าแล้วมันลงน้ำแล้วมันเด้งออก เด้งออกจากตัวม้านะครับ อ๋อนี่มันอะไร ผมลืมไปมันเป็นตู้อบนะครับ ผมก็ไม่ได้อบเนื้อไว้นี่ มันทำงานเหรอ ผีหลอก หยอกหยอก เอฟเฟกต์มันมาผมเพิ่งสังเกต ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ เอา raptor ไปเก็บก่อน พูดเกือบพูดว่าเอาไปจอด แล้วก็ นอนหน่อยก็แล้วกัน โอ้โหชีวิตมันจะวุ่นวายอะไรตอนนี้ แจ้งเตือนทีนี่โอ้โหแสง เข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ นี่นะท่านผู้ชม ก็มันอาจจะแหลกสักนิดหน่อยไฟเต็มแมปเลยก็ได้ ถึงเวลาที่เราจะ ใช่มันนอนไม่ได้ครับท่านผู้ชม เยี่ยมไปเลย เพราะตัวละครของเรานั้นยังไม่ง่วงนะครับ รอคลิปหน้าก็แล้วกัน มีนาฬิกาปลุกนะผมก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ นะ นาฬิกาปลุกเกมนะ มันมีให้อยู่ ครับในโต๊ะสมิตี้นะ เวลเท่าไหร่มันก็ไม่รู้นะผมลืมแล้วขอโทษครับ ต่อไปโอ้ยอย่าเพิ่งไอเจโทรมาทำไม รับไปเครื่องหนึ่งฮัลโหล มีอะไร อะไรอีกวะเนี่ย ฮะ โอ้ยเอ็งถ่ายคลิปไม่เสร็จเอ็งก็ดูเอ็งก็คุยได้ไม่เป็นไร easy มากเจ อีก2 นาทีก็จบแล้วเนี่ยคลิปเนี่ย
อยู่เงียบๆอยู่ตรงนี้
อีก 2 นาทีก็จบแล้วเพื่อน
โอเคไหม
ฮะ
เงียบเงียบอยู่ตรงนี้โอเคไหม โอเคไหมเงียบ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 
ก็ได้แต่เราพูดก่อนโอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้เพราะว่า เดี๋ยวขอปิดตัวแป๊บหนึ่งนะ ก็มันก็ต้องคุยโทรศัพท์อ่ะ เอาเว้ย คุยกับเพื่อนนะครับไม่ได้คุยกันนานนะครับท่านผู้ชมก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
มาละมาละมาละ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ พรุ่งนี้โอเคบ๊ายบาย ผมไม่รับปากแล้วนะว่าพรุ่งนี้ <laughs> เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ